สวัสดีครับพบกันในรายการ นะ มากันนะครับนะก็ในรายการในรอบนี้ของเราก็มาเหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์นะเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับนะในชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ นะผมอาจารย์ท็อปนะครับก็ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็มาแล้วนะครับนะเดี๋ยวจะแชร์ออกก่อนนะครับช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะอย่าลืมครับคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะ ก็มาแล้วเหมือนเดิมครับ นะ เข้ามากันได้นะครับนะ วันหนึ่งกว่า จะได้ทำรายการดูดวงแต่ละรอบก็ไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้น อย่าลืมครับดาวนะครับนะคนละ 9,999 ดาวนะครับนะ <laughs> นะโอ้นะเขาชอบใจนะ นะมาครับ นะ นะมาครับ กดแชร์ออกไปไม่แน่นะว่าอาจจะโดนบล็อกแชร์ก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะเนี่ยนะ รู้สึกทำดูดวงมา สองรอบนี่เงียบเงียบนะนะ ก็เข้ามากันได้นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ดูที่คำว่าสดนะครับถ้าเห็นคำว่าสดยังอยู่แปลว่าผมยังอยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าผมไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมไม่ได้อยู่ก็แปลว่าไม่มีสดแล้ว นะ นะเข้ามากันได้นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ดูที่คำว่าสดนะครับถ้ามีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่ครับ แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าไม่ได้อยู่แล้วนะเมื่อไม่ได้อยู่แล้วก็ถามไปก็ไร้ประโยชน์นะ มาครับ
แชร์ไปที่ไลน์ ได้ปะ
ไม่รู้เลย
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้แชร์ได้หรือเปล่า นะ ก็เข้ามากันได้นะครับนะ เข้ามากันได้นะครับในเวลานี้นะ มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ ก็เหมือนเดิมครับนะกติกามารยาทกลาง อ่ะเข้ามากันนะครับนะเข้ามากันอย่าลืมครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะอย่าลืมครับคนละ 9,999 แชร์นะ รายการของเราเนี่ยก็ทำมานะครับนะทำมาหลายปีดีดักนะ ก็มีผู้คนเนี่ย มาถาม นะ มีผู้คนมาถามชอบถามว่าอะไรรู้ไหม นะ มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ เอาละ เอาละ นะก็นั่งดูอยู่เนี่ยนะทำรายการหมอดูมาหลายปีนะไม่เคยเจออะไรกันแบบนี้เหมือนกันนะ นะ กดแชร์ออกไปแซ่ เร็วนะ
พูดดีๆเลย
นะกดแชร์ออกไปครับนะ <laughs> สงสัยโดนปิดกั้นไปแล้ว
แชร์ไปแล้วเนี่ย
นะสงสัยโดนปิดกั้นการมองเห็น มาครับกดแชร์ออกไป
แชร์รับพิมพ์นะ
นะแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเข้ามานะ
ก็มีอยู่ต้อง3 คน ถามไปได้เลยครับ
ถามได้เลยนะครับนะสำหรับคนที่เข้ามานะ
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์
กดไลค์ นะกดแชร์แล้วพิมพ์นะ
แชร์แล้ว เอาเลย
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับ ถามเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนี่เขาบอกให้ส่งดาว200ดวงเพื่อปักหมุดนะความคิดเห็นของ คุณที่นี่ <laughs> ส่งดาว200ดวงหนักเลย หนักเลยดาวสักดวงก็ยังไม่รู้เลยว่ายังไง200ดวง <laughs> นะเอามา เร็วสินะคนละ 9,999 แชร์ นะ มี4ลูกตาแต่ก็แปลกไม่แชร์โอ้งงนะ นะไม่มีคนถามมี4ลูกตายังงงอยู่เนี่ยฮะ มาแล้ว นะอ่ะเดี๋ยวสับแล้วสับไพ่ก็มาคุยกันนะเรื่องดวงวันนี้ก็ วันศุกร์ที่10นะกุมภา นะ2566นะ หลายๆคนบอกว่าปีนี้การทำมาหากินทำไมมันไม่ดี หลายๆคนดวงตกหาเงินไม่ได้นี่เรื่องจริงครับ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ผมเองก็สังเกตดูแล้วนะจากที่แบบผู้คนอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้กันเนี่ย มันเหมือนกับว่าการค้าขายมันเซาลงหรือของมันเงินมันเฟ้อขึ้นนะทำให้ผู้คนเนี่ยเครียด เกิดอาการเครียดง่ายขึ้น นะแล้วก็ การแข่งขันเนี่ยมันสูงทุกวันนี้คือการทำมาหากินมันก็ไม่ใช่แค่คนประเทศเราประเทศเดียวมันก็หลายๆประเทศรวมกันมันก็เครียดพอกันนั่นแหละ นะ มาครับกดแชร์ออกไปครับนะผมก็
แชร์ให้อยู่นะ
หลายๆคนก็มาถามอาจารย์ทำยังไงถึงจะดีทำยังไงถึงจะปัง ทำอะไรถึงจะค้าขายได้นะดีปังค้าขายได้ทำยังไงอาจารย์ ผมก็ต้องถามก่อนว่า ตัวคุณเนี่ยใช้เงินเนี่ยเก็บเงินกันไหมบางคนบอกไม่เก็บเงิน นะบางคนบอกสวดมนต์ไม่เป็นด้วย นะ สวดมนต์ไม่เป็น
เพราะของขลัง
นะเอาของขลังไปบูชาน่าจะง่ายกว่านะผมก็แนะนำนะผมก็แนะนำนะถ้าใครบอกว่าอยากจะหาเงินคล่องนะครับองค์ศรีสัตนาคราชนะครับนะติดต่อเช่าบูชาเข้ามาได้นะครับสำหรับคนที่สายมูนะ บอกว่าอาจารย์ค้าขายมันหาเงินยาก มันหาเงินไม่ได้ผมก็แนะนำแล้วนะ นี่คือองค์ศรีสัตนาคราชนะครับนะสีทองนะแล้วแบบเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชสีเขียวนะก็แนะนำให้ทุกคนรู้นะครับว่าเนี่ยดีนะดีจริงๆนะเอาละครับใครเข้ามาก็ถามได้เลยนะครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับ ถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามมีลูกตาเยอะแต่ก็แปลกไม่ถามผมก็งงนะถามได้เลยจะตอบด้วยไพ่ยิปซีนะครับนะอันเป็นความรู้นะครับนะ มาครับ นะเข้ามากันได้นะครับ นะเดี๋ยวตอบเป็นไพ่ยิปซีให้นะครับสำหรับใครที่อยากจะถามนะ ก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอ่ะ ว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันก็ทำให้คนเครียดพอเครียดมากๆแล้วมันเหมือนกับโอ้ นะ มันจะไปเครียดกับมันมากนะหลายๆคนเครียดหลายคนร้องไห้หลายคนล้มหายตายจากไปอันนี้ผมพูดตามความจริงนะ หลายสิ่งเนี่ยมันไม่แน่นอนนะเพราะฉะนั้นอ่ะเราควรจะ ถ้าใช้ควรประหยัดนะควรเก็บเงินเก็บทองกันไว้มั่ง มันเหมือนกับว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเงินทองมันหายากผิดปกติเกินไปนะ ก็อย่างที่บอกทุกคนนะว่าควรจะแก้ดวงเสริมดวงทำยังไงนะอะไรเงี้ยนะ เราก็พูดไปตามหลักความจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นสภาวะโลกปัจจุบันนะค่าน้ำมันแพงขึ้นค่าอะไรแพงขึ้นอุตสาหกรรมแพงขึ้นหลายๆอย่างแพงขึ้นเงินมันเฟ้อนะแล้วก็ข้าวของแพงขึ้นทุกอย่างอ่ะนะเพราะฉะนั้นปัญหาร้อยแปดพันประการทั้งเงินทั้งทองทั้งความรักปัญหาทุกอย่างมันก็มารวมกัน เพราะฉะนั้นการดูดวงจึงเป็นไกด์ไลน์ เป็นแนวทางในการที่จะบอกหนทาง ที่จะแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นนะอย่างเช่นหลายๆคนชอบถามผมว่าไพ่ยิปซีเนี่ยมันสามารถตอบได้ทุกอย่างไหมตอบได้หมดครับแต่แค่เพียงคนนั้นจะถามเป็นเรื่องอะไรอย่าง ไพ่8เหรียญอย่างเงี้ย ใครถามว่าหนูจะได้งานไหมหรือหนูจะได้ทำงานไหมหรือหนูจะได้ค้าขายได้สำเร็จไหมอย่างที่คนถามผมนะไพ่8เหรียญเนี่ย นะสำเร็จแน่นอนถ้าเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเพราะจิตมันจับจ่อดูหน้าเขาหน้าเขาก้มอยู่ในเหรียญอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเขาตั้งใจทำงานจึงได้ผลงานออกมาเป็นตัวเงินเพื่อที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ เพราะฉะนั้นน่ะการดูดวงจึงเป็นเหตุนะครับนะเป็นเหตุของการที่เราจะแก้ปัญหาในอนาคตทั้งหมดนะการที่เราดูดวงเนี่ยเป็นไกด์ไลน์เป็นการบอกกล่าวนะหลายๆอย่างนะครับนะ ผมเนี่ยทำรายการดูดวงมาก็หลายปีนะก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอะว่า ทุกวันเนี่ย การดูดวงมันก็เลยจำเป็นนะต่อหน้าที่การงานและความรับผิดชอบของแต่ละคน บางคนเนี่ยพยายามที่จะอธิบายนะพยายามจะหาหนทางที่ทำไมดวงเราตกทำไมเราทำมาหากินไม่ขึ้น ทำยังไงเราถึงจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมานั่งดูดวงนะการดูดวงจึงเป็นการแก้ปัญหา แบบไกลๆได้แต่ว่าคนที่จะแก้ได้คือตัวคนที่เป็นหลัก นะ ถึงดวงเราจะรู้ดวงยังไงก็ตามแต่ถ้าเราไม่ระมัดระวังการใช้เงินไม่ระมัดระวังในการที่จะดำเนินชีวิตอ่ะ ปัญหามันก็มาแน่นอนอยู่แล้วครับนะอย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอ่ะผมทำรายการตรงเนี้ยนะดูดวงให้คนมาก็มาก นะ จากวันที่มีคนถึง 9,000 คนจากวันละ 3-4 คนถึง 9,000 คน มาถึงวันนี้ <coughs> ก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอ่ะ อะไรมันก็ไม่แน่นอนนะ หลายๆคนเนี่ยก็เครียดหลายๆคนก็แก้ปัญหาไม่ได้หลายๆคนหาทางออกไม่ได้แต่พอมาดูแล้วมันก็หาได้แต่ว่าคนนั้นหนึ่งอย่างแรกดูไม่พอต้องมีศรัทธา ต้องมีความเชื่อมั่น ผมบอกให้ทุกคนไปสวดมนต์คนที่สวดมนต์นี่คนสร้างบารมีนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นตามด้วยคำถามนะถามได้เลยนะครับนะถ้าเข้ามาแล้วถามได้เลยนะครับได้คนละหนึ่งคำถามนะครับสมมุติว่าวันเนี้ย นะผมจะได้เงินไหมวันเนี้ยผมอาจจะสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องไอ้นี่เรื่องงานได้ไหมอะไรเงี้ย พรุ่งนี้ผมจะไปประชุมใหญ่ ผมจะมีปัญหาอะไรไหมตั้งคำถามกันแบบนี้ บางคนบอกว่าคนรักเนี่ยหนีไป จะกลับมาไหมหลายๆคนตั้งคำถามปัญหาความรักเนี่ยมากที่สุดเท่าที่เจอมา คนเราเนี่ยเกิดมาชีวิตไม่เหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยชีวิตอยู่กับปัญหาบางคนชีวิต ปล่อยวาง นะพอปล่อยวางเสร็จเนี่ยถามว่าความคิดคนเราเป็นยังไง เครียดวิตกกังวล นะทั้งสุขภาพร่างกายทั้งต้องหาเงิน บางคนกลายเป็นโรคประสาทไปเลยก็มีทั้งที่ว่าจริงๆแล้วอ่ะชีวิตมันถามว่าทุกวันนี้มันอยู่ยากหรืออยู่ง่ายมันอยู่ยากกว่าแต่ก่อนเยอะครับผมพูดได้แค่นี้อยู่ยากกว่าแต่ก่อนเยอะ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจนั้นเราต้องเข้าใจตัวเองก่อน ว่าตัวเองเนี่ยมันมีปัญหาอะไรนักหนา แล้วก็สำคัญสุด อย่าไปแก้อย่าไปแก้ที่ปลายทางแก้ที่ต้นทาง สมมุติได้เงินมาวันนี้เก็บสัก 20% เก็บสัก 10% เก็บไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นคุณแก่ตัว นะ หลายๆคนบอกว่าจะหมดหนี้ไหมภายในปีนี้อะไรเงี้ยผมก็ต้องถามว่าคุณมีระเบียบในการใช้เงินไหมถ้าคุณมีระเบียบในการใช้เงินมันก็แก้ไขได้ นี่เรื่องจริงครับนะ เอาละ ผมก็จะไปแล้วนะเพราะว่ารู้สึกว่า วันนี้ มันไม่เอื้อกับการดูเท่าไหร่นะแต่ก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าดูประสบการณ์ดูมาเยอะนะดูมาเยอะดูจนเข้าใจ ปัญหาแต่สิ่งที่ดูยากที่สุดคือการตรวจองค์ตรวจเทพ หรือการดูสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับอันนี้ยากมากครับนะแต่ผมก็ยังรับดูอยู่นะทุกวันนี้อ่ะจะไปละ นะติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 061 992 2645 092 592 9261 ID LINE โอสิริ 15
ใช่อันนี้เหรอคะ ใช่ไปนี้เหรอ
อ๋อไม่ใช่เราลืมไปอ้าวมีคนเข้ามาสวัสดีครับ จะถามดวงไหมครับถ้าจะถามดวงก็พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับกดแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นนะครับนะ กดแชร์นะครับนะกดแชร์แบบเนี้ยจนมีผู้แชร์ขึ้นนะแล้วถามเข้ามาได้ครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ นะ นะครับกดแชร์ออกไปครับจนมีรูปคนและลูกศรออกไปนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะตอบให้ นะ อะไรที่ผมเห็นผมก็จะตอบให้ตามหน้าไพ่นะครับที่เห็นอยู่ตอบดูดวงอยู่นะตอนนี้เราอยู่ในรายการดูดวงอยู่ ผมจะอยู่อีกประมาณสัก5 นาที10 นาทีครับเดี๋ยวจะไปแล้ว นะ วันนี้รู้สึกบรรยากาศมันเงียบๆผิดปกติแต่ก็บอกกับทุกคนว่าการดูดวงเป็นแค่ guideline เป็นแค่การบอกดูโดยกว้าง พอผมดูได้ไพ่ใบเดียวในรายการนี้ดูที่คำว่าสดถ้ามีคำว่าสดอยู่แปลว่าผมยังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดเนี่ยแปลผมไม่ได้อยู่แล้วนะ
ปกติมีจานโอมานั่ง
ปกติมีอาจารย์โอมานั่งอยู่ด้วยแต่วันนี้อาจารย์โอแกเป็นหลายอย่างครับนะอาจารย์โอ นะแกเป็นหลายหลายอย่างก็เลยวันนี้ก็เลยพักไปก่อนนะวันนี้
โบวี่
อาโบวี่แฟนเก่าที่ชื่อเมธอะไร
อาเม
อาเมธ จะมา และ
เขากลับมาแล้ว เอาใหม่เอาใหม่
อาจารย์โออ่านไปเลย
เขาอ่านไปก่อน
โบวี่แฟนเก่าชื่ออาเมธ เขากลับมาและเขามาเป็น บางวันเขารักเราจริงไหม คำถามนี้ผมขอดูว่าดีหรือไม่ดีนะ ไพ่มันบอกว่ามันเหมือนมีปัญหา ไพ่มันบอกว่ามันมีอารมณ์มีปัญหา ผมก็บอกคุณว่ามันมีปัญหาอยู่ไพ่ใบนี้คือเขาเป็นต้องระวังใจร้อนกันช่วงนี้คือการตัดสินใจของพวกคุณน่ะคุณอย่าไปเครียดหรือวิตกกังวลมันมากจนเกินไป นะ เขากลับมาบางวันนะเขารักเราจริงไหมในที่นี้คือปัญหาคือคุณมีอารมณ์เหมือนกับว่าโมโหหรือมีอารมณ์ไม่แน่ใจมีอารมณ์อะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยคุณถ้าเป็นไปได้นะผมบอกนะว่า อย่าไปคุยกันมากเกินไปมันทะเลาะกันผมพูดแค่นี้นะ ผมบอกแค่นี้ว่าไพ่มันไม่ดีไพ่มันถามเรื่องมันเป็นอารมณ์มันเป็นอารมณ์ของการถามมันเลยไม่ดีมันตอบออกแบบนี้ตอบเป็นอัศวินชักดาบซึ่ง มันมีปัญหาแล้วมันอาจจะทะเลาะกันได้ด้วยอารมณ์นะผมขอให้ระวังเรื่องอารมณ์นะคุณโบวี่นะผมพูดไปตามหลักหน้าไพ่นะ ใช่ไหม3 วันนี้นะผมพูดไปตามหลักหน้าไพ่3 วันนี้ นะ นะคือมันเหมือนกับว่าพวกคุณน่ะ อารมณ์มันไม่คลายอ่ะอารมณ์มันไม่คลายแล้วก็ อย่าไปกังวลมันมากนักเลย นะอย่างน้อยเขาก็ยังกลับมาหาเรามั่งมันก็ยังดีกว่าไม่มาเลยนะชีวิตนะ ผมพูดแค่เนี้ย นะเพราะฉะนั้นน่ะมันเหมือนกับอารมณ์ของคุณมันยังไม่คลายมันแน่นเกินไปไงมันแน่นเกินไปพอมันแน่นเกินไปเนี่ยมันจะทะเลาะกันเอา นะหลายๆอย่างเนี่ยในโลกเนี่ยมันบอกได้เพียงว่า บางทีต้องวางทำใจวางใจบางเรื่องมั่งนะเราไม่อาจที่จะแบบโอ้โหจะแบบเก็บได้ทุกอย่างในโลกโอ้โหฉันจะได้ทุกสิ่งมันเป็นไปไม่ได้นะแต่อย่างน้อยขอให้มันได้สักอย่างใดอย่างหนึ่ง นะอย่างน้อยเขาก็ยังมาหาเราอยู่เอาแค่นี้แหละนะถ้าเราไปตั้งแง่ตั้งอะไรมากมันจะทะเลาะกันเอาผมว่างั้นนะ
เขาก็ยังอุตส่าห์มาหาเรา
นะ เขาก็ยังอุตส่าห์มาหาเราเอามีคนแชร์ผมออกไปนะเข้ามากันนะครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามผมพูดคำหนึ่งนะ การดูดวงเนี่ย มันเป็นการบอกทางแต่เป็นการบอกทางแบบคร่าวๆนะว่าเราควรจะวางไงสวัสดีครับนะวิลาวันบุญเย็นนะ สวัสดีนะครับนะช่วยกดแชร์ออกไปด้วยนะครับนะแชร์ออกไปแล้วเดี๋ยวผมจะดูให้คนละหนึ่งคำถามนะ วันนี้ก็นั่งทำรายการนะเราก็มานั่งคิดกันนะเรามานั่งคิดกันว่า เอาตรงๆนะ ปัญหาในโลกมัน108 พันประการทั้งเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักครับอ่ะทราบแล้วนะครับนะคุณวิลาวันบุญเย็นคุณแชร์แล้วคุณมีสัญลักษณ์ผู้แชร์เป็นรูปคนและลูกศรออกไปด้านท้ายผมเห็นแล้วนะ ก็อย่างที่บอกกับทุกคนนะว่า บางทีคนเรามันเครียด พอมันเครียดมากๆแล้วโรคประสาทมันก็กินตัวเล็กนะคนชื่อลิก จะกลับมาคุยกับเราอีกไหมคะนะจะกลับมาคุยกับเราอีกไหมคะนะเอาเป็นว่านะคุณถามเข้ามานะคุณตัวเล็กนะผมก็จะดูให้ตามหน้าไพ่ มันเป็นอารมณ์เอาชนะ ถามว่าจะกลับมาคุยไหม เหมือนเล่นเกมกันน่ะ ใครทักก่อนแพ้อะไรเงี้ยออกแนวเนี้ย <laughs> นะคุณตัวเล็กจริงๆจริงๆมันเหมือนกับ กำลังรออีกฝ่ายหนึ่งมาทักอ่ะทั้งๆที่ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีทิฐิมานะอะไรมันติดต่อกันได้ง่ายมันจะคุยก็คุยส่งข้อความก็ได้อ่ะแต่มันเหมือนอารมณ์เอาชนะกันน่ะนะ ไพ่มีอิทธิพลภายใน3 วันนะคุณตัวเล็กนะ ลุง อยากทราบว่าจะเจอรักใหม่เข้ามาไหมคะโสดอะไรดูให้นะ มีเข้ามาเรื่อยๆอ่ะแต่คุณจะเอากับเขาไหมล่ะ บางทีไอ้สิ่งที่เข้ามามันก็ไม่ได้ถูกใจเราเสมอ แต่ว่าตามจริงนะ บางสิ่งไอ้สิ่งที่เข้ามามันก็ไม่ได้ถูกใจเราเสมอ ผมพูดได้ตามหลักหน้าไพ่มันนะ นะ น้องอิง จะได้มีโอกาสคบกับคนต่างจังหวัดต่างด้าว ไหน จังหวัดมาคุยไหมคะเขารัก สถานะโสดความรักสถานะโสด
ไม่เขาบอกว่าจะได้มีโอกาสพบคนต่างจังหวัดเข้ามาคุยบ้างไหม
เดี๋ยวดูให้นะ ไพ่มันเป็นแม่ไม้อะ เป็นแม่ไม้ นะคุณอิงนะ คุณอิง ไพ่เป็นแม่ไม้อะ ถามว่ามีไหมมันก็อาจจะมีมั้งเป็นนกอะ <laughs> นกอะนะมันบินไปเรื่อยแล้วหกแล้วเหินนะคนต่างจังหวัดต่างดาวอะไรเงี้ยดาวนะดาวดาวดาว <laughs> นะต่างดาวต่างดาวนู่น
ขอแบบไม่ได้
เขมร โดยอาจารย์โอนะอาจารย์โอเนี่ยแกกำกับอยู่ด้านหลังนะ ใช่อีโก้สูงนะใช่ถูกต้อง นะ นะ อีโก้สูงใช่ไหมคะใช่ถูกต้องเจ้ารู้แล้วใช่ไหมว่าอีโก้สูงรู้แล้วใช่ไหมรู้แล้วเจ้าก็ต้องไปทักเอง
โต
<laughs> อาจารย์บอกนะตูน ไอ จะกลับมาคุยกับหนูไหมคะเขารู้สึกยังไง เอาเป็นว่าไอ้เรื่องรู้สึกอะไม่รู้จะยังไงแต่จะได้กลับมาคุยกันไหมเอาแค่นี้นะ ไม่แน่นอนครับ แต่มีการติดต่อในอนาคตไพ่มีอิทธิพล3วันนี้นะไพ่มันมีการติดต่อนะแต่เรื่องความรู้สึกบอกไม่แน่นอนบอกแค่นี้ไพ่ว่างกันนะใบเดียวเนี่ย <laughs> โชคดีนะมันบอกว่ามีการติดต่อที่ไม่แน่นอน <laughs> นะไพ่เป็น2ถ้วย นะ
ไม่ใช่ Temperance
Temperance นะมันเป็นการติดต่อที่ไม่แน่นอนเลย Temperance เนี่ยแล้วก็ถามว่าอารมณ์มันไม่แน่นอนถามว่ามีการติดต่ออาจจะติดต่อก็ได้หรือไม่ก็ได้กันแล้วแต่นะไพ่ออกแนวนั้น นะ กดแชร์ออกไปซิ คนละ 9,999 แชร์ไง นะ เดี๋ยวสักพักอาจารย์ก็ไปแล้ว นะอยู่วันนี้อยู่นาน นะ อาจารย์ทำงานมันหลายวันแล้วนะวันนี้เดี๋ยวจะไปแล้วงานมันเยอะ นะ ก็อาจจะมีการติดต่ออยู่แต่มันไม่แน่นอนอารมณ์อ่ะนะมันคือขึ้นลงลงผีเข้าผีออกนะไพ่ผีที่คน3วันนี้นะอารมณ์ผีเข้าผีออกเดี๋ยวผีเข้าเดี๋ยวผีออกเดี๋ยวผีเข้าเดี๋ยวผีออกอย่างนั้นนะ เจ้าเข้าใจหรือยังนะเข้าใจแล้วนะเจ้าจงรู้นะว่าความทุกข์ของพวกเจ้าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องความรักนะเพราะนั้นเจ้าต้องมาดูดวงส่วนตัวกันมั่งเพื่อปลดเปลื้องความทุกข์กับท่านอาจารย์โอนะ เอาอาจารย์โอมาแล้วนะในเบอร์นะ ติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15ตามนี้ครับนะไปติดต่อดูกับอาจารย์โอได้นะ แล้วผมตามนี้ครับเอาละก็ เวลามันก็น่าจะหมดลงตั้งนานแล้วแหละแต่ผมอะอยู่ไม่ใช่อะไรนะทำคลายเครียดไปงั้นๆน่ะ นะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน นะในวันต่อๆไปนะไปแล้วครับนะสวัสดีครับ